สวัสดีค่ะส้มจี๊ดนะคะธิดารัตน์ห้วยห้องค่ะ ส่วนสูงตอนนี้นะคะตอนอายุตอนนี้นะ171ค่ะ ตอนเด็กๆอะพี่โอส้มคิดว่าตัวเองอะเป็นผู้หญิงที่สูงเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าตอนเรียนเวลาเข้าแถวตอนเช้าอะค่ะเราจะอยู่หลังสุดเลย ก็คือเรียงลำดับอะจากตัวเล็กไปตัวสูง เนี่ยตัวสูงที่สุดในห้องเลยบอก คือพี่ที่ออฟฟิศอะค่ะ เขามีชมรมวิ่งเขาเลยว่าเฮ้ยส้มเนี่ยลองไปวิ่งกับพวกพี่ไหมพวกพี่มีชมรมวิ่งแล้วก็ไปสมัครแล้วก็ไปวิ่งด้วยกันอันนั้นคือจุดเริ่มต้นเลย คือมันเหมือนว่าเราออกงานวิ่งไปเรื่อยๆ เรามีกลุ่มสังคมเพิ่ม เราลงระยะการวิ่งที่เพิ่มมากขึ้น มันก็เหมือนทำให้เรามี challenge ตัวเองอะค่ะพี่โอมันก็เหมือนทำให้เรามีความมุ่งมั่นแล้วก็อยากไปวิ่งอยู่ตลอดเวลา อ๋อมันมีอันนี้มันมีงานวิ่งงานหนึ่งที่แบบเฮ้ย เราได้ถ้วยเราได้ที่3ตอนนั้นอะเราไม่คิดว่าเราจะได้ถ้วยหรืออะไรวิ่ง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 เข้าไปอ้าวเขาทาง staff อะค่ะเขาเอาป้ายมาห้อยคอแล้วก็อะไรป้ายอะไรวะตอนนั้นเราไม่รู้ไงเราไม่ได้หวังอะไร อ๋ออันดับ3แล้วก็ได้ถ้วยเฮ้ยดีใจเฮ้ยมันก็สนุกนะวิ่งแล้วได้ถ้วยแล้วรู้สึกว่ามีแต่คนมาแบบชื่นชมยินดีกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่โอ จริงๆแอบบอกด้วยมีเคล็ดลับ คือช่วงนี้จริงๆอาจจะไม่ค่อยได้ซ้อมลงคอร์ตบ่อยๆ แต่ว่าส้มอะเข้าฟิตเนสแล้วไป weight training มากขึ้น จะบอกว่าการ weight training คือการเพิ่มกล้ามเนื้อความแข็งแรงของกล้ามเนื้อใน body ทุกส่วนของเราอะมันมีผลต่อการวิ่งมากๆเลยนะคะจริงๆช่วงนี้แบบว่าพี่ๆเพื่อนๆทุกคนอาจจะเห็นว่าแบบส้มจี๊ดเนี่ยติดอันดับบ่อยทำเวลาได้ดีขึ้นเขาบอกเอ้ยทำไมไม่เห็นไปซ้อมลงคอร์ตทำเวลาได้ดีอะไรอย่างนี้เราก็เลยบอกว่าเนี่ยแหละค่ะเคล็ดลับเรา คือดีใจทุกครั้งที่มีคนเห็นเราเป็นไอดอลจริงๆมีคนใกล้ตัวก็คือพี่เขยเขาแบบแต่ก่อนเขาไม่เคยออกกำลังกายเลยค่ะแล้วเขาเห็นเราวิ่ง เราทำให้พี่เรากลับมาออกกำลังกายแล้วกลับมาวิ่งแล้วเขาก็แบบขยันซ้อมมากแบบมีวินัยมีลงซ้อมลงคอร์ตอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วก็แบบน้องๆผู้หญิงเนี่ยที่เห็นเราโอเคว่าส้มอาจจะเป็นคนสูงยาวเข่าดีแต่ไม่ใช่สูงยาวเข่าพังนะ ต้องมีแก๊งยีราฟใช่ป่ะคืออาจจะเห็นว่าเราอ่ะ body ดี body สวยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็แบบน้องๆผู้หญิงก็จะเห็นเราเป็นแบบ ไอดอลในเรื่องการวิ่งในเรื่องการดูแลรูปร่างเขาก็จะเข้ามาถามเลยพี่ส้มทำยังไงทำไมเอวเล็กจังทำไมแบบมีกล้ามเนื้ออ่ะเราอย่างเงี้ยเราก็จะสามารถบอกเคล็ดลับ ดีๆเบื้องต้นให้เราดีใจทุกครั้งนะคะที่มีทุกคนแบบ ทุกคนเข้ามาแบบเห็นเราเป็นไอดอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือเป็น FC เราในเรื่องของการวิ่งการออกกำลังกายก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ ส้มเชื่อว่าทุกคนอยากออกกำลังกายเพียงแต่ว่ามันก็จะมีข้ออ้างในตัวเองว่าไม่มีเวลา คือเราเอาข้อจำกัดตรงนั้นออกไปค่ะ เราพยายามนึกว่าเราต้องทำร่างกายหรือสุขภาพของเราให้ดีขึ้นเพื่อใครเพื่อคนในครอบครัวเพื่อตัวเราเอง หันมาออกกำลังกายจริงๆอ่ะแค่วันละ15นาที อย่างตอนเช้าตื่นนอนแล้วมาเดินจ็อกหรือเดินอะไรในหมู่บ้านหน้าบ้านหรือมาออกกำลังกายหน้าทีวีก็ได้เปิด YouTube อะไรก็ได้สัก15หรือ20นาทีคือแค่นี้ส้มว่าทุกคนทำได้เอาข้อจำกัดในเรื่องคำว่าไม่มีเวลาออกไป แล้วคิดถึงสุขภาพตัวเองเพื่อตัวเราเองแล้วก็เพื่อครอบครัวเนี่ยแหละค่ะส้มว่าทุกคนทำได้ส้มยังทำได้เลยทุกคนก็ต้องทำได้ค่ะ